เกิดเป็นผู้ชายมันต้องเท่ เท่งั้นเหรอ ก็ต้องมีแก๊งเท่ๆ และก็ต้องทำตัวเท่ๆแบบนี้ จนวันหนึ่ง นิยามความเท่ของผมเริ่มเปลี่ยนไป ผมเริ่มเรียนรู้ว่าคนเท่ต้องรู้จักรอ คนเท่ต้องไม่รังแกคนอื่น คนเท่ต้อง ใส่ใจความเป็นพลเมืองไม่ว่าจะเป็นเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ มีความรับผิดชอบ มีจิตสำนึกสาธารณะ และการมีส่วนร่วมของพลเมืองเหล่านั้นก็จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีของสังคมและประเทศชาติ โดยเริ่มที่ตัวเรา และนี่คือนิยามความเท่ของผมแบบใหม่ เท่แบบลูกผู้ชาย เท่แบบประชาธิปไตย